สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ The Media on Zoom ค่ะ ในช่วงนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมได้นะคะ สองห้อง Zoom สดๆแบบนี้นะคะ ก็ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง นั่นเองนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็จะได้มาพูดคุยผ่านทางแชทกันด้วย เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ซึ่งรายการ Zoom Idol นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวค่ะ ของ Idol ที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ พวกเขาเหล่านั้นมาร่วมกันพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตโดยมีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ที่นำไปปรับใช้และชีวิตมีความสุข และก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นพระมหาเถระที่บวชสร้างบารมีมาแล้วถึง ยี่สิบ พรรษา ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกฝนอบรมตนเองมาอย่างดีเยี่ยม ด้วยเพราะว่าท่านนั้นมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน ตั้งแต่ก่อนบวชและเมื่อบวชแล้วนะคะ ยิ่งรักและหวงแหนในชีวิตสมณะเป็นอย่างมากด้วยค่ะ เรื่องราวของท่านนั้นน่าติดตามมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วที่จะได้ร่วมสนทนากับทุกท่านในวันนี้ ไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันค่ะ พระมหาวีรพงษ์ นิมมโล กองวิชาการ ดี ซี ไอ สำนักการศึกษาวัดพระธรรมกาย พระอาจารย์สอนพระไตรปิฎก ดี โอ ยู หลักสูตรเตรียมเจ้าอาวาส และพระอาจารย์โครงการพระไตรปิฎกศึกษาชั้นตรีโทเอกวัดพระธรรมกาย กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรพิธีกรและก็สมาชิกซูม ทุกท่านทั่วโลกนะ
สาธุเจ้าค่ะ ต้องบอกว่าพระอาจารย์นี่มาสายการศึกษาเลยนะเจ้าค่ะ ดูแลทั้งการศึกษาในส่วนของพระภิกษุสามเณรแล้วก็ในส่วนของ ดี โอ ยู ด้วยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรายละเอียดกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องให้สมาชิกซูมค่ะ ได้รู้จักกับพระอาจารย์ก่อนเจ้าค่ะ ว่าตัวตนก่อนที่พระอาจารย์จะได้มีโอกาสมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยมอยู่แบบนี้นะเจ้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ ก่อนที่จะได้รู้จักกับวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ
เจริญพร ก่อนที่รู้จักก่อนที่หลวงพี่จะรู้จักที่วัดนะก็ ปกติอาศัยส่วนตัวเป็นคนที่ ชอบศึกษาธรรมะมาตั้งแต่เด็กละเพราะว่าได้มีโยมแม่เนี่ยพาเข้าวัดใกล้บ้าน ในบรรดาลูกๆหลายๆคนเนี่ยหลวงพี่จะ หิ้วปิ่นโตตามโยมแม่ไปวัดตลอด นิสัยการรักบุญการที่ชอบศึกษาธรรมะก็ติดมาตั้งแต่เด็ก แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพี่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คาใจก็คือมักจะมีคำถามลึกๆในใจเราตั้งแต่เด็กแล้วเออเราเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหนอะไรคือเป้าหมายชีวิต ไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะแต่หลวงพี่เป็น สิ่งเหล่านี้เองมันก็เลยกระตุ้นนะว่าเอ๊ะเราอยากศึกษาว่า ชีวิตคืออะไร จากนั้นหลวงพี่ก็ค่อย ค้นหาความจริงโดยการฝึกสมาธินะเมื่อก่อนที่โรงเรียนก็มีสอนสมาธิหลวงพี่ก็ลองมาฝึกปฏิบัตินะชอบนั่งสมาธิ คิดว่านั่งสมาธิแล้วจะเรียนดีขึ้นนะทำให้ เรียนได้ดีหลวงพี่ก็รักการนั่งก็เลยลองมานั่งดูที่บ้านนะ เนื่องจากห้องนอนของพี่เนี่ยเป็นห้องพระไปในตัวด้วยนะนอนห้องพระ นะก็เลยได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้เองได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เยาว์วัย แล้วก็เมื่อฝึกสมาธิแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากหาความจริงของชีวิต ตอนนั้นก็ฝึกแบบสาย พุทโธนะกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้วก็รู้สึกว่าฝึกแล้วดีเราก็ทำให้การเรียนก็ดีมาตลอดเลยในการฝึกสมาธิ โดยเฉพาะวันพระเนี่ยตั้งแต่ ทุกๆวันพระหลวงพี่ก็จะมีหน้าที่ ประจำบ้านคือหน้าที่สวดมนต์ไหว้พระ มีหิ้งพระแล้วก็ให้หลวงพี่เนี่ยได้ ไปบูชาพระเปลี่ยนน้ำหน้าหิ้งพระถวายผลไม้อย่างเงี้ย ทำมาตั้งแต่เด็กจนจนถึงม หกนะทำมาตลอดเลย ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าเป็น เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาทำให้เราแสวงหาความจริงของชีวิตแล้วก็ อยากที่จะ ศึกษายิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คืออัธยาศัยก่อนที่จะได้มาเข้าวัดคือต้องบอกว่าเป็นสายบุญนะคือธรรมะธรรมโมตั้งแต่เด็กไม่ชอบการเบียดเบียนแล้วก็ ช่วงที่ มองกลับไปก็เออ รู้สึกว่าภูมิใจเหมือนกันว่าเรานี่ก็ อยู่ในบุญ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าไม่เคยไปผับไปบาร์จนถึงบวชเลยก็ไม่เคยเลยสิ่งเหล่านี้
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นความสุข ในทางธรรมระดับหนึ่งต้องบอกว่าก็ได้ มีสิ่งเหล่านี้ ส่งย้อนกลับมาให้เราเป็นฐานให้เราได้ตัดสินใจที่จะมาบวชสร้างบารมีกับหลวงพ่อเจริญพร
อืม เจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วเส้นทางที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระอาจารย์ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นอย่างไรเจ้าคะ
จุดเริ่มต้น ในครั้งแรกเลยที่มาวัดมาจากการเข้าค่ายของชมรมพุทธศาสตร์สากลนะมีรุ่นพี่ชมรมพุทธไปชวนมาเข้าค่ายในโครงการ Leadership Training Program หรือว่าค่ายพัฒนาศักยภาพสู่ความเป็นผู้นำพฤศจิกายน สองห้าสี่สี่เนี่ยหลวงพี่ก็มาเข้าค่ายเจ็ดวันมาถือศีลปฏิบัติธรรมซึ่งตอนนั้นเองที่วัดก็มีข่าวโจมตีแต่ว่า
อืม
ด้วยความอยากมาศึกษาความจริงแล้วก็พบว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าว แล้วก็ได้มาเจอพี่ๆบัณฑิตแก้วนะตอนนั้นก็ได้มาดูแลเป็นกัลยาณมิตรนะรู้สึกว่าวัดนี้สะอาดนะเป็นระเบียบแล้วก็ นะ หน้าตาผ่องใสมีบุญพูดจามีปิยวาจาแล้วก็ใจดีแล้วก็ซึมซับได้ถึงบรรยากาศว่า วัดนี้เขาสอนดีนะ หลังจากนั้นหลวงพี่ก็เลย กลับไปที่มหาวิทยาลัยก็ไปเรียน แล้วก็มาวัดอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่สามกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้าในงานตลาดล้านคุณยายนะ ตอนนั้นก็เขารับสมัครอุปถากแก้วทั่วประเทศเป็นนักศึกษามหาลัยทั่วประเทศหลวงพี่ก็ได้รับบุญนั้นนะก็ได้มาเป็น
อืม
อุปถากแก้วดูแลคณะสงฆ์ถวายภัตตาหารแล้วก็ได้ต้อนรับคณะสงฆ์ เราได้เห็นพระเป็นแสนรูปนะรู้สึกว่าปลื้มเป็นทัศนานุตริยะมีพระเป็นแสนๆเลยมางานบุญสลานคุณยาย แล้วก็ประทับใจวัดตั้งแต่นั้นมา
อืม
การมาวัดครั้งที่สามของหลวงพี่คือมาบวชเลย นะ
เจ้าค่ะ โอ
ก็เลยได้
้
ตัดสินใจ เมษานะ ช่วงช่วงนั้นก็มีโครงการบวช ซัมเมอร์นะบวชธรรมทายาทพระดุรรุ่นอุดมศึกษารุ่นที่สามสิบ ก็เลยบอกโยม แม่ว่าขอบวชนะบวชทดแทนพระคุณพ่อแม่นะโดยตอนนั้นเองเนี่ย ก็ เรียนอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะช่วงซัมเมอร์ก็ขึ้นปีสองตอนนั้น นะก็เลยคิดว่าเราก็ยี่สิบปีแล้วใกล้ยี่สิบปีแล้วก็เลยบวชทดแทนพระคุณ ให้โยมพ่อโยมแม่แล้วท่านก็ตัดปล่อยผมพอรุ่งขึ้นอีกเช้านึง ก็ตัดสินใจนั่งรถไฟนะ นะคนอื่นเขาขี่ช้างขี่ม้าออกบวช
<laughs>
ไปออกบวชนะก็นั่งรถไฟมาจากตรังแล้วก็มาที่กรุงเทพมาลง นะที่ฟิวเจอร์ก็มีพี่ก็มารับแล้วก็ มาถึงหน้าวัดแต่แปลกเมื่อถึงพี่มาถึงหน้าวัดสปายเป้มาถึงหน้าวิหารหลวงปู่ ลึกๆในใจมันมี มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยมันว่าได้กลับมาสู่บ้านหลังใหญ่ที่อบอุ่นนะคือรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ มันก็เลย ตอนนั้นเองนะก็เลยได้ ตัดสินใจนะได้ มาบวชในโครงการธรรมทายาทในรุ่นนั้นพอจบครบสองเดือนเนี่ย ก็ได้ ขึ้นพนาวัดนะที่เชียงใหม่ไปปฏิบัติธรรม
เจ้าค่ะ
พรุ่งนี้ต้องสึกละเพราะว่าต้องกลับมาจากโครงการปฏิบัติธรรมแล้วก็ครบโครงการแล้วเขาก็จะมาลาสิกขากันเพื่อกลับไปเรียนต่อ
เจ้าค่ะ
จุดเปลี่ยนเนี่ยต้องบอกว่า หลวงพี่รู้สึกว่าเออพรุ่งนี้ต้องลาสิกขาแล้วคืนนี้คงเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ใส่ผ้าเหลืองในชุด
อืม
สุดท้ายนี้ก็เลยเสียดายว่าเออเราไม่มีโอกาสนั้นแล้วก็เลยขอนั่งสมาธิถวายหลวงปู่ละกันคืนนี้
เจ้าค่ะ
นั่งทั้งคืนเลยนั่งในสัตว์นะ จนถึงรุ่งเช้า แต่แปลกพอถึงรุ่งเช้าในความคิดมันเปลี่ยนละความคิดที่จะลาสิกขาเปลี่ยนแล้วไม่อยากลาสิกขา
อืม
แล้วก็ไปบอกพระพี่เลี้ยงว่าผม ไม่อยากลาสิกขาแล้วครับอยากบวชสร้างบารมีไปกับหลวงพ่อ ขณะที่พูดไปน้ำตาก็ไหลออกมานะพระพี่เลี้ยงท่านก็ให้กำลังใจท่านก็ยื่นรูปรูปหนึ่งเป็นรูปหลวงพ่อ
อืม
แล้วก็ด้านหลังภาพนั้นเขียนว่า เมื่อยี่สิบห้าปีบวชได้หนึ่งพรรษา บนกองน้ำตาบิดาและมารดาผู้ปรารถนาใช้ชีวิตเยี่ยงชาวโลก อภัยเถิดสุดบูชาของ ลูกเนี่ยการเกิดมาชาตินี้เพื่อโปรดสรรพสัตว์เยี่ยงพระโพธิสัตว์ทั้งผอง ฟังแล้วหลวงพี่ก็ประทับใจมาก
อืม
นี่หลวงพ่อท่านบวชสร้างบารมีตั้งแต่ยังหนุ่มแล้วก็ ท่านเป็นเหมือนต้นบุญต้นแบบให้เราเป็นไอดอลของหลวงพี่ก็ว่าได้ หลวงพี่ก็เลยรู้สึกตัดสินใจถูกแล้วที่ได้มาบวชแล้วก็บอกกับพระพี่เลี้ยงว่าก็จะขอบวชสร้างบารมีไปกับหลวงพ่อครับ ซึ่งตอนนั้นถามว่าทำไม ไม่สึกไปเรียนต่อให้จบล่ะ
เจ้าค่ะ
ก็มีคนถามเหมือนกันนะแต่ว่าต้องบอกว่า
อืม
ตอนนั้นคิดอย่างนี้ว่า ถ้าเราสึกออกไปแล้วเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าจะได้กลับมาบวชอีกหรือเปล่า ไม่มีใครรับรองศรัทธาให้เราได้ แล้วเรา จะมีชีวิตอยู่ กลับมาบวชได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
จะบวชต่อหรือกลับเรียนต่อดีมันชิงช่วงกันตลอดว่าคิดในใจตลอดแต่สุดท้ายพอเรานั่งธรรมะตลอดทั้งคืนนะ ทำให้ตัดสินใจได้ว่าจะบวชสร้างบารมี ซึ่งจริงๆก็มองว่าชีวิตทางโลกก็ไม่ได้มีแก่นสารสาระอะไรเลยเราก็ เรียนทางโลกก็ทำมาหากินประกอบวิชาชีพแต่ถ้าเราเห็นว่าเส้นทางนี้มีเป้าหมายชีวิตแล้วก็เดินมาถูกทางแล้ว เราก็เดินหน้าต่อไปเลยดีกว่าก็เลยตัดสินใจบวชอยู่ต่อสร้างบารมีนะ
อืมเจ้าค่ะ
พอ บวชต่อเนี่ยที่บ้านก็ถามอ่ะ
อืม
จะกลับไปเรียนไหมก็บอกว่าขอ drop drop เรียนไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปเรียนใหม่นะหนึ่งสักหนึ่งปีเนี่ยแล้วกลับไปเรียนใหม่โยมพ่อโยมแม่ก็อนุญาตบอกงั้นก็เอาตามที่พระเห็นสมควรนะก็เลยโยมพ่อโยมแม่ก็อนุโมทนาบุญให้บวชด้วยนะ ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยมาบวชที่วัดเนี่ยก็ได้ศึกษาธรรมะแล้วก็ได้เอาบุญให้พ่อให้แม่แล้วก็ได้ สร้างบุญอีกเยอะเลยนะความความจริงของชีวิตที่เราอยากศึกษา
เจ้าค่ะ
เพียงแค่สองเดือนยังไม่พอเราอยากศึกษามากขึ้นมากกว่าอย่างนี้นะ ตอนนั้นเองพี่ก็ได้ มีโอกาส ที่วัดก็บอกว่าสามารถ มีบวชเรียนได้ด้วยเพราะว่ามีหลักสูตรที่สำหรับพัฒนาพระเนี่ย มีการเรียนพระไตรปิฎกเรียนบาลีเรียนวิชาการเผยแผ่เรียนภาษาต่างประเทศซึ่งเป็นวิชาที่เราต้องใช้ในการสร้างบารมี
เจ้าค่ะ
ก็คิดเรียนทางนี้ดีกว่า ในปีสองห้าสี่หกต่อมาก็มีหลักสูตร ดี โอ ยู
อืม
พี่ก็ได้มีโอกาส เรียนหลักสูตร ดี โอ ยู ด้วยนะ ก็เป็นรุ่นแรกของโลกนะจบ ดี โอยู
อืม
รุ่นแรกก็ถือว่าปลื้มแล้วก็วันที่เราได้ รับใบประกาศนะจากหลวงพ่อนะ เราก็ปลื้มว่าเออเราได้เป็นบัณฑิตทางโลกและทางธรรมแล้วก็ได้เลือกเส้นทางนี้ได้เป็นพระลูกชายของหลวงพ่อได้สร้างบารมีไปกับท่านนะนะ ก็ปลื้มใจที่ได้มาบวชในครั้งนั้น
อืม อืมเจ้าค่ะทีนี้ต้องสอบถามพระอาจารย์ว่าสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นความประทับใจที่ทำให้พระอาจารย์รู้สึกว่าอยากที่จะใช้ชีวิตสมณะตรงเนี้ยนะเจ้าค่ะมันมันเกิดมาจากอะไรคือประทับใจหรือว่าปลื้มใจในคำสอนของครูบาอาจารย์ตรงไหนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะเลือกในเส้นทางนี้เจ้าค่ะ
ปีสองห้าสี่ห้าเป็นปีแรกที่มีการเปิดโรงเรียนบรรพในฝันเนาะ
อืม
หลวงพ่อได้เมตตาได้เปิดโรงเรียนแล้วก็ได้มี case study มีเรื่องราวกฎแห่งกรรม มีเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิต มีแบบนี้ด้วยหรือมีตายแล้วไปนรกก็มีตายแล้วไปสวรรค์ก็มีทำกรรมอะไรมา แล้วก็เรื่องราวความจริงของชีวิตต่างๆที่เราสงสัยตั้งแต่เด็กมันถูกเปิดออกหมดเลย เพราะเราได้เข้าโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันตอนหลวงพี่บวชในพระนวกาศรุ่นสี่ห้าเนี่ย คือได้เข้าโรงเรียนว่าฝันในฝันตลอดทั้งปีเลย เลยได้ซึมซับธรรมะที่หลวงพ่อท่าน
อืม
เมตตามาถ่ายทอดในโรงเรียนนะทำให้เป้าหมายที่เราตั้งใจว่าจะบวชแล้วก็ยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
โอ้เรามาถูกทางแล้วเส้นทางนี้นี่มีแก่นสาร แล้วก็ มาเจอมหาปุญญาจารย์ชื่อครูเจอครูที่ดีแล้วเจอหลวงพ่อแล้วที่เป็นผู้นำในการสร้างบารมี เราก็เห็นท่านคอย ชี้แนะ คำสอนต่างๆให้หลักธรรมต่างๆแล้วก็สอนการนั่งสมาธิให้เข้าถึงธรรมภายในนะ หลวงพี่ก็ พอได้ เห็นตรงนี้แล้วก็เกิดความ ศรัทธามากขึ้นก็เลยไปชวนน้องชายมาบวช
อืมเจ้าค่ะ
ปีสองห้าสี่หกก็เลยบอกน้องชายอยู่มหกตอนนั้นบอกมาบวชซัมเมอร์เนี่ยนะบวชแล้วดีนะที่วัดพระธรรมกายนะก็เลยไปชวนน้องชายบวชปรากฏชวนสำเร็จนะ
อืมสาธุเจ้าค่ะ
เข้าใจ เลยมาบวชนะ ก็มาบวชแล้วก็ตั้งใจบวชสร้างบารมีจบพอจบสองสามเดือนนะจบโครงการก็กลับไปเรียนต่อนะ นะก็มาบวชในโครงการธรรมทายาทรุ่นสามสิบเอ็ด แต่ว่า ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตนะสี่ปีหลังจากนั้นต่อมาน้องชายหลวงพี่นะก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะก็ถือว่าบุญบวชเนี่ยทำให้หนึ่งคือได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่ละ
อืม
แล้วก็เป็นบุญที่ทำให้เป็นบุญใหญ่ที่ติดตัวเข้าไป นะก็คิดว่าคงจะไปสุคตินะด้วยบุญที่บวชในครั้งนั้นก็ตั้งใจอยู่ในบุญมาตลอด นะ
อื
จากนั้นหลวงพี่ก็ได้ชวน
ม
โยมพ่อโยมแม่เนี่ยเข้าวัดนะได้มางานบุญต่างๆนะแล้วก็ได้เห็นอานุภาพของบุญนะ
เจ้าค่ะ
ในปีห้าสิบเนี่ยโยมพ่อป่วย ตอนนั้นบวชได้ห้าพรรษา นะโยมพ่อป่วยแล้วก็เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
กระทั่งว่าอาการหนักเลยคือ ไม่ สามารถ ที่จะรับรู้อะไรได้สมองกระทบกระเทือนแล้วก็ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ความจำอะไรก็จำอะไรไม่ค่อยได้ หลวงพี่ก็เลยว่าขอบารมีธรรมมหาปุญญาจารย์แล้วก็นึกถึงบุญใหญ่ๆนะบุญใหญ่ตอนนั้นคือได้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวจารึกชื่อให้ท่านนะนะ ปรากฏว่า ใน หนึ่งถึงสอง เดือนต่อมาเนี่ยอาการก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ
อืม
จนกระทั่งว่าหาย เป็นปกติสามารถทำงานได้แล้วก็ สมองก็ดีขึ้นจากอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามารถสื่อสารจำทุกคนได้หมดอาการอะไรขึ้นสัจจำนะ
อืม เจ้าค่ะ
ก็เลยเห็นอานุภาพของบุญว่า โอ้นี่ วิชาธรรมกายและบุญมีจริงนะทำให้โยมพ่อที่ป่วยเนี่ยภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยก็ดีขึ้น โยมแม่ก็เลยยิ่งศรัทธาหมู่หลวงพ่อและหมู่คณะมากขึ้นก็เลยมาสร้างบารมีทุกๆงานบุญเลยมาเป็นประธานกฐินมาเป็น
อืม
ที่เห็นถือผ้าไตรต่างๆเห็นงานบุญมา นั่งรถมากับผู้นำบุญจากจังหวัดตรังนั่งรถบัสมาก็เขามาเอาบุญตลอดทุกๆงานบุญแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวไปชวนโยมน้าชวนโยมป้า เรียกว่าเข้าวัดกัน กันเยอะเลยคือญาติๆก็ค่อยๆเข้าใจบุญมากขึ้นนะ
อืม เจ้าค่ะ
ก็ ถือว่า เป็นอานุภาพของบุญและอานุภาพของมหาปุญญาจารย์
อืมเจ้าค่ะที่สำคัญก็เป็นบุญบวชจากเอ่อพระลูกชายที่ท่านตั้งใจในการที่จะสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ทีนี้เรื่องราวที่ต้องบอกว่าอยากที่จะมีโอกาสได้รับฟังจากพระอาจารย์ก็คือเรื่องราวของการที่ได้ทำหน้าที่เป็นพระแท้ในการไปทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา เห็นว่าพระอาจารย์ก็ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ในหลายประเทศด้วย ตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะเล่าให้สมาชิกซูมหรือว่าชายแมนแมนได้ฟังก็จะได้รู้สึกว่าโอ้โหการบวชเนี่ยมีคุณค่ากับชีวิตมากมายเจ้าค่ะพระอาจารย์
หลังจากที่หลวงพี่ได้บวชแล้วก็ได้สร้างบารมีนะทุกๆงานบุญก็ทุกภารกิจนะ บุญที่ทำให้หลวงพี่รู้สึกปลื้มแล้วก็ ทำให้ ได้ทำหน้าที่ก็คือการได้ทำหน้าที่ของความเป็นพระ นะคือได้ทำหน้าที่เผยแผ่ให้ธรรมทาน นั้นหลวงพี่ก็จะ ได้ สอนพระไตรปิฎกนะจากที่เคยเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ได้ทำหน้าที่ไปสอนพระไตรปิฎกในที่ต่างๆแล้วก็เทศบ้านกัลมิตร เนี่ยโดยเฉพาะบ้านกัลมิตรอย่างพี่ก็ได้ไปลงตามศูนย์ ที่กบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์พระรามสองหรือศูนย์ต่างๆที่นิมนต์ไปหรือจันทบุรีเนี่ย โดยเฉพาะศูนย์ที่กบินทร์บุรีเนี่ยต้องบอกว่า งานเผยแผ่เนี่ยตอนนั้นก็คือต้อง ลงไปในศูนย์แล้วก็เอาข่าวบุญต่างๆไปแจ้ง เดินทางสามชั่วโมงกลับสามชั่วโมงเทศชั่วโมงครึ่ง
โอ้ โอ
ไปตั้งแต่บ่ายสามกลับเที่ยงคืนนะ
้ อืม
แต่เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ก็ปลื้มนะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังปลื้มเพราะว่าสิ่งที่ได้ทำหน้าที่เผยแผ่เหล่านั้นเนี่ย ทำให้เราได้ คนกลับมา มีเด็กชายคนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของศูนย์เนี่ยตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ชั้นประถมนะพอเขาจบป หกเนี่ยเขาก็ มาบวชนะด้วยการที่ฟังเทศน์แต่เล็กๆนะพอหลังจากนั้นมาบวชปัจจุบันก็เป็นสามเณรประจำที่วัดพระธรรมกายปัจจุบันเรียน เรียนทำหกประโยคละ
อืมสาธุ
แล้วก็ ลุงที่มาฟังเทศในตอนนั้นปัจจุบันก็มาบวชนะเป็น นะ เป็นพระนะชื่อหลวงลุงวิริแล้วก็ได้บวชอยู่ในกองร้อยเนื้อนาบุญและนั่งสมาธิได้ดี
อืม
แต่ท่านไม่ได้บวชตลอดชีวิตนะคือท่านได้ละ มรณภาพไปแล้วกลับวิมานไปละ
อืม
แล้วก็มี เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะก็ได้มาฟังธรรมด้วย ไม่น่าเชื่อต่อมาเขาก็ได้มาเป็นพระประจำวัดพระธรรมกายปัจจุบันอยู่พรรษาห้าแล้วนะแล้วก็ได้อยู่สำนักสัทธาภิบาล ซึ่งเห็นว่าโอ้เราได้ทำทำหน้าที่ของความเป็นพระเนี่ยตอนนั้นไม่ว่าจะเหนื่อยอยู่หลายปีแต่สุดท้ายดอกผลที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้มีผู้มีศรัทธาในในคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของมหาวิทยาจารย์ หมายว่าในต่างประเทศเองหลวงพี่ก็ได้ไปที่สหรัฐอเมริกานะไปเผยแผ่ ไปทำหน้าที่ของการทำเป็นพระอาจารย์สอนสมาธิแล้วก็ทุกภารกิจทุกงานบุญ ที่หมู่คณะมอบหมายก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่นะ ปีที่แล้วก็ไปที่ประเทศอังกฤษนะที่แมนเชสเตอร์นะวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์นะ ในช่วงโควิดพอดีนะ
อืม
แต่ก็ ญาติโยมที่นั่นก็รักบุญนะไม่ทิ้งบุญเลย ช่วงแรกๆยังไม่ได้เปิดวัดนะนี่ที่เห็นในภาพจะเปิดวัดแล้วช่วงแรกๆคือเวลาญาติโยมจะมาทำบุญคือต้องเอาภัตตาหารมาแขวนไว้ที่ประตูวัด แล้วก็พระอาจารย์ก็ค่อยๆย่องไปเอาภัตตาหารมาฉันนะนะ
อืม
ซึ่งหมายว่าโอ้ต่างแดนนี้รักการสร้างบารมีมากแล้วก็ รอคอยเนื้อนาบุญรอคอยพระสงฆ์ ที่จะไปจำพรรษาทุกที่ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะต้องบอกว่านี่แหละคือความปลื้มที่เราได้บวชอยู่แล้วเราได้ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะทั้งในประเทศและต่างประเทศ แล้วที่หลวงพี่ได้สอนพระไตรปิฎกก็เหมือนกันก็คือ ได้เรียนแล้วเราเห็นเขาได้นำธรรมะไปใช้เราก็ปลื้มใจแล้วก็ รู้สึกว่าเราได้บุญไปด้วยนะ
อืมเจ้าค่ะพระอาจารย์โหต้องบอกว่าประสบการณ์ในการที่พระอาจารย์ได้ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรนี้มากมายเลยอยากสอบถามพระอาจารย์เป็นความรู้เจ้าค่ะเพราะว่าในส่วนของคนไทยเองก็มีความรู้ในด้านพระพุทธศาสนาอยู่แล้วแล้วในส่วนของเอ่อชาวต่างชาติแล้วเจ้าค่ะเขามีความสนใจในด้านในพระพุทธศาสนาในด้านใดบ้างเจ้าค่ะพระอาจารย์
ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติสนใจสมาธิ
อืม
เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าสมาธิคืออะไรดีอย่างไร ก็ตอนที่หลวงพี่ไปมีเป็นชมรมเลยนะชมรมสมาธิเลย ที่เขารักกันนั่งสมาธิแล้วก็ชวนกันมาเลยในทางออนไลน์แล้วก็มาติดต่อมาทางวัด วัดก็เลยมีกิจกรรมเป็นคอร์สฝึกสมาธิไป แล้วเขาค่อยๆศึกษาสมาธิแล้วพอเขาศึกษานั่งสมาธิได้ดีเกิดความสว่างภายในเขารู้สึกว่า อยากศึกษาพระพุทธศาสนาไปตามลำดับ
อืม
พระพุทธศาสนาคือเป็นอย่างไรมีพระธรรมอย่างไร พระสงฆ์เป็นใครพระสุดท้ายก็เริ่ม เห็นถึงความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าโอ้นี่พระศาสดาหรือว่าครูของท่านเนี่ยโอ้ดีนะแล้วก็เป็นศาสนาสันติภาพนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าโอ้มีเยอะเลยที่ชาวต่างชาติรอคอยนะรอคอย นะการปฏิบัติธรรมรอคอยที่มีพระอาจารย์ไปสอนสมาธิอยู่ทั่วโลกเลยนะเจริญพร
โอ้สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ แล้วในส่วนของปีนี้เองนะเจ้าค่ะก็พระอาจารย์ก็ได้เป็นพระมหาเถระแล้วเจ้าค่ะ ยี่สิบ พรรษาแห่งความปลื้มปิติใจที่พระอาจารย์ได้มีโอกาสทำหน้าที่ตรงนี้ อยากให้พระอาจารย์ได้ถ่ายทอดเผื่อที่ว่าชายแมนๆได้ฟังอยู่นะเจ้าค่ะจะได้มีโอกาสเข้ามาดูในเส้นทางนี้ แล้วก็ตอนนี้มีโครงการบวชด้วย อยากให้พระอาจารย์ได้แชร์เรื่องราวตรงนี้ แล้วก็เชิญชวนชายแมนๆได้มีโอกาสบวชด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจริญพรต้องบอกว่า เพศนักบวชนะหรือเพศสมณะเนี่ยเป็นเพศที่สูงสุดในวัฏสงสารละ แม้แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็ยอมสละราชสมบัติเพื่อจะออกบวช แม้แต่บุคคลที่ประสบความสำเร็จทางโลกต่างๆนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องราวต่างๆนะเป็นเสนาอามาตย์ต่างๆสุดท้ายก็ทิ้งสิ่งเหล่านั้นเองมาบวชนั้นชีวิตการบวชเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุด เป็นชีวิตที่สงบ ผ้าชุดนี้เป็นผ้าชุดสุดท้ายของเพศ สมณะเนี่ย แล้วก็เป็นชีวิตที่สูงที่สุดละเพราะนั้นอยากเชิญชวนทุกๆคนได้มาบวชได้มาสั่งสมบุญบุญใหญ่ที่สุด ในตอนนี้ก็คือบุญบวชนะเพราะว่าบุญบวชเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ทำให้เราเนี่ยได้มีกำลังบุญมากขึ้น แล้วก็ได้สั่งสมบุญทุกๆบุญ ในช่วงหนึ่งที่บวชได้มีโอกาสได้ ทำบุญต่างๆได้สั่งสมบุญต่างๆแล้วก็ เขาบอกว่าการที่จะทดแทนพระคุณพ่อแม่เนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ย การที่บุคคลจะตอบแทนพระคุณพ่อแม่ไม่ว่าจะ ให้ข้าวให้น้ำ แบกไว้บนสีบนบ่าทั้งสองข้างเนี่ยให้ข้าวให้น้ำตลอดหนึ่งร้อยปีเนี่ยหรือว่าสถาปนาให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยก็ยังตอบแทนพระคุณไม่หมดนะแต่ว่าบุคคลใดเนี่ยสามารถให้ท่านมีไม่มีศรัทธามีศรัทธาให้ท่านได้ทำทานรักษาศีลนั่งสมาธินี่แหละ ถือเป็นการตอบแทนพระคุณได้ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นเห็นว่าเมื่อบวชแล้วเนี่ย เราได้สร้างบุญอย่างเต็มที่ได้สร้างบารมีอย่างเต็มที่ มี งานพระศาสนาต่างๆมากมายที่รอให้เราได้ มาสร้างบารมีนะแล้วก็บุญกุศลต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา หลวงพี่เองก็ทำหน้าที่สอนพระไตรปิฎกได้ ถ่ายทอดความรู้นะได้เรียนได้ศึกษายิ่ง ยิ่งสอนพระไตรปิฎกยิ่งทำให้เชื่อมั่นในคำสอนของมหาปุญญาจารย์ เพราะว่าสามารถเชื่อมโยงกันได้ แล้วก็ ญาติโยมที่ได้ฟังสิ่งเหล่านั้น เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ทางที่ดีขึ้น นะได้มีชีวิตนะรักการสั่งสมบุญ นะรักการให้ทานนะได้มาวัดได้เป็นผู้นำบุญได้ ออกบวชก็หลายท่านนะ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเพศสมณะเนี่ยดีที่สุดละก็อยากชวนทุกชายแม่ทุกคนนะนะ โอกาส สักครั้งในชีวิตก็ได้มาบวชนะเราบวช สั้นไปก่อนได้ถ้าเกิดว่ามีศรัทธาก็บวชยาวๆนะบวชไปได้บวชไปเรื่อยๆนะให้ได้สร้างบารมีนะกับหมู่คณะไปนะแล้วก็ได้บุญอย่างเต็มที่ไปด้วยนะเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ต้องบอกว่าชีวิตของพระอาจารย์ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยนะเจ้าค่ะอยากสอบถามพระอาจารย์เจ้าค่ะว่าความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
ต้องบอกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะโดยเฉพาะให้ชีวิตใหม่ในเพศสมณะตั้งแต่พรรษาหนึ่งเลยเนี่ย ผมให้ในเส้นทาง เส้นทางธรรมที่สว่างไสวเส้นทางธรรมที่เป็นบุญกุศล แล้วก็ ให้หมู่คณะที่งดงามวัดพระธรรมกายมี เพื่อนสาธมิกนะซึ่งเราเห็นในรูปเนี่ยแต่รูปที่มาบวชกัน อย่างตอนนี้ปีนี้พรรษายี่สิบนะเป็นพระมหาเถระกันนะแต่ละรูปนี่เป็นทั้งนายแพทย์เป็นทั้งนายพันเป็นนักธุรกิจเป็นวิศวกร ประสบความสำเร็จทางโลกมาหมดแล้วแต่ท่านละทิ้งทุกอย่างเหล่านั้น พระเพื่อนหลวงพี่บางรูปหลวงพี่ถามก่อนบวชท่านมีเงินเดือนเท่าไหร่ท่านบอกเป็นแสนนะเงินเดือนเป็นแสนแต่ท่านรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สาระเลยสุดท้ายแล้ว การบวชนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะ นี่คือวัดพระธรรมกายก็ให้ทุกอย่างเลยทั้ง ปัจจัยสี่ที่สมณะพึงบริโภคนะหลวงพ่อก็มีภัตตาหารทุกมื้อทุกได้ฉัน นะได้มีจีวรมีเสนาสนะที่อยู่อาศัยกุฏิมียารักษาโรคมีสถานพยาบาลดูแลอย่างดี เรียกว่า ให้ความเป็นพระที่สมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบายอย่างเต็มที่เต็มกำลัง หลวงพ่อสอนเราเสมอว่าเรา อาศัยพระศาสนาเป็นที่พึ่งแล้วเราก็ต้องทำที่พึ่งพระศาสนาด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลามีงานบุญอะไรภารกิจใดที่หมู่คณะมอบหมายหลวงพี่คิดว่านี่คือสิ่งที่ธรรมกาย ได้ให้หลวงพี่มาหลวงพี่ก็ต้องตั้งใจที่จะสร้างบารมีให้ได้เป็นเนื้อนาบุญแล้วก็เป็นยุทธศาสนาต่อไปนะ ต้องบอกว่าหลวงพี่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นดอกผลของญาติโยมทุกท่านที่ทำบุญมาตลอดนะที่ทำบุญพระธรรมกายมาแล้วก็เป็นเติบโตมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะคำสอนของหลวงพ่อทั้งสองที่เมตตา ให้หลวงพี่ได้เดินตามเจริญเติบโตมาในเส้นทางธรรมมาจนถึงทุกวันนี้นะ
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์แล้วข้อคิดหรือว่าแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อจากนี้เป็นอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
หลวงพี่คิดว่าทำยังไงเราจะได้บุญมากที่สุด ทำยังไงจะได้บุญมากๆถ้าเราศึกษาพระไตรปิฎกศึกษาคำสอนเราจะรู้ว่า พระพุทธเจ้าเกิดยากพุทธศาสนาเกิดยากเรามาเป็น เป็นพระแล้วเนี่ยได้สร้างบารมีแล้วเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาแล้วนั้นโอกาสที่เราได้สั่งสมบุญในชาตินี้สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเราคิดว่าทำยังไงเราจะได้บุญไปเยอะๆนะเราเกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี นี่คือเป็นเส้นทางที่เราต้องเดินต่อไป คือสร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่งนะแล้วก็นำความรู้ที่เรามีเนี่ย ทำให้พระศาสนาเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเรามีความรู้อะไรอย่างหลวงพี่เองนะเป็นอาจารย์สอนนะทั้งเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็พัฒนานะเทศผ่านซูมต่างๆก็ตั้งใจที่จะเอาบุญ ที่หมู่คณะมอบหมายนะหลวงพี่ถือคติที่ว่าภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูกนะคือภารกิจของหลวงพ่อเนี่ยเป็นหน้าที่ของพระลูกชายทุกๆองค์ทุกๆท่านนะที่แล้วก็ลูกๆในองค์กรทุกๆคนแล้วก็ญาติโยมทุกท่านที่เป็นลูกหลวงพ่อที่ต้องทำภารกิจนั้นในการที่จะขยายพระพุทธศาสนาและก็วิชาธรรมกายไปทั่วโลกให้ชาวโลกได้เข้าถึงธรรมภายใน นะภารกิจของพ่อคือหน้าที่ของลูกทุกคนนะนะคิดอย่างนี้หลวงพี่ก็ตั้งใจว่า บวชสร้างบารมีต่อไปแล้วก็ความตั้งใจเดิมก็คืออยากปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมะภายในได้รู้เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ได้เป็นแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อ มีภารกิจงานบุญใดก็ขอให้ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ช่วยงานหมู่คณะไป แล้วก็ได้ตามติดไปดุสิตบุรีเนาะ วงบุญพิเศษในเขตบรมโพธิสัตว์เนี่ยผู้มุ่งสู่ที่สุดแห่งธรรมเนี่ย นะหลวงพี่ก็ต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับ ญาติโยมญาติกันทุกท่านทั่วโลกเลยนะที่เป็นกำลังสำคัญนะของพระศาสนาเนี่ยทำให้ได้สร้างพระภิกษุมากมายนะ บังเกิดขึ้นนะทั้งชวนบวชทั้ง ทำนิกรมิตต่างๆแล้วก็สนับสนุนปัจจัยสี่ทายธรรมต่างๆเป็นกำลังกายกำลังใจให้หลวงพี่ได้บวชสร้างบารมี มาจนถึงทุกวันนี้
สาธุเจ้าค่ะ โอ้โห วันนี้ได้รับฟังเรื่องราวดีๆ รวมไปถึงแรงบันดาลใจดีๆ จากพระอาจารย์นะคะ ที่เมตตามาเป็น Zoom Idol ให้เราในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรทุกท่านทั่วโลกนะ
ค่ะ สมาชิกซูมท่านใดนะคะ ฟังเรื่องราวดีๆ แบบนี้แล้วอยากไปแบ่งปัน ก็อย่าลืมไปทำหน้าที่นะคะ ในการเชิญชวนชายแมนๆมาบวช ต้องบอกว่าตอนนี้มีโครงการดีๆ ที่รอชายแมนๆทุกท่านอยู่ก็อย่าลืมไปทำหน้าที่กันด้วยนะคะ วันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ